อุบลเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ ศาสนาสร้างกำลังใจชายแดนไทยกัมพูชา เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ฟื้นฟูจิตใจค่ะ ส่งเสริมความสามัคคีให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของชายแดนนั่นเองค่ะ ที่หอประชุมอำเภอน้ำยืนนะคะ ที่อุบลราชธานีได้มีการจัดกิจกรรม ศาสนาสร้างกำลังใจชายแดนไทยกัมพูชาขึ้น โดยมีนายภพ ภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี นางพนารัตน์ คนขยันวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ คณะสงฆ์ เจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีทาง ชรบ. ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ จำนวนกว่า 500 คนนำกัน เข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พบปะให้กำลังใจ ประกอบพิธีทางศาสนา ทั้งศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลามนะคะ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และมีการร่วมกันในพิธีบายศรีสู่ขวัญ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับคณะสงฆ์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายทางจังหวัด ได้มีการร่วมมือกันจัดขึ้นเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งได้ส่งผลนะคะต่อความมั่นคงทั้งด้านร่างกาย จิตใจ เศรษฐกิจ และสังคมของประชาชนในพื้นที่ โดยก็มีการมุ่งเน้นการใช้ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมนะคะ ในการเป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูจิตใจ สร้างขวัญกำลังใจ และเสริมสร้างความสมานฉันท์ในสังคม และส่งเสริมความสามัคคีให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ ผ่านการ ขออภัยค่ะ จัดกิจกรรมทางศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม นำพลังศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ มาใช้ในการเป็นกลไกในการบรรเทาความทุกข์ใจนะคะ แล้วก็เยียวยาผลกระทบความขัดแย้ง เป็นการสร้างพื้นที่แห่งความเข้าใจและความหวังให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง อย่างที่เฮาทราบกันดีว่าเรื่องราวนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการร่วมกันระหว่างศาสนา บ่ว่าสิศาสนาใดก็ตาม ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะอยู่ร่วมกันนั่นเอง นี่ก็คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ที่อุบลราชธานีนั่นเองค่ะ